สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับผม อันนี้ EP ที่ 2ครับผมมาไปดูกัน แต่หาอยู่ครับ แต่หาง่ายอยู่ครับ วันนี้ตู่แต่หาง่ายๆอยู่ อยู่แถวๆนี้แหละจำได้อยู่ ครับปลาดาว ไป ใครไม่เคยเจ็บเนี่ย เจ็บไปตัวที่หนูอยากหมอก ตรงนี้แหละชอบตรงนี้ เขา อันนี้เด็ก พานิกา ที่ว่าหนูเก็บตรงนี้ใช่ไหม พานิกาซ่อนอยู่ นี่ตรงนี้ครับผม นี่ นี่ครับตรงต่อไปนี่ตรงนี้ตอนยิ้ม แย่ เป็นดาราแล้ว เก็บแล้วผมเก็บแล้วเก็บแล้ว ทุกคนอย่าลืมเก็บตรงนี้ด้วย ดูคนนี้ เก็บตรงนี้ด้วยแล้วก็เก็บตรงนี้ด้วยแอบเนียนมาก โอเคมันถึงตัวจับเจ็บแล้ว นี่เก็บตรงนี้ด้วย มันจะเพื่อนหายไปเลย อยู่ตรงบ้านเลย โอเคหมดอีกสองที่หนูหมดไปแล้วใช่ปะ หายไปแล้วไปเดี๋ยวหน่อย หาตัวนี้ก่อนตัวนี้หาโคตรง่ายเลย มันอยู่เหมือนที่ล่างตัวตอนแรกเลย ไม่มีอ่ะไม่เป็นตัวแมงมุมหนาโคตรง่าย ขอดูเจ้ายูโซหน่อย ต้นนี้มันต้นนี้โอ้ย เดี๋ยวไม่เก็บว่า ไม่เก็บมาว่าขอเขา ครบเลย เนี่ย ตุยนะก็ ไอ้คุณเต้ยเก็บไงวะ เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ มาตาดามาตาดา ขอมาดูคนยูทูบ ขอออกนะครับขอออกหน่อย เร็ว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  โอเคEP ที่2หนูเข้ามาแล้ว นี่นะยูทูบหนูมาแล้วนี่ เดี๋ยว มาตอนไหน EP ที่2โอเคเดี๋ยวต้องไปขึ้นรถตรงนี้ โอเคจบ คนกดไลค์ให้หนูด้วยให้หนูเยอะมากเลยนะ เข้ามาซะเดี๋ยว คุณดูได้หรือ
อาเคิมวันนี้อยู่ในเกม
ได้แล้วดูได้
YYLL นี่คือของมันเขา
ไม่ คัน นี่
เป็นแบบเส้นเลือดเลยอันนี้เหมือนจะเก็บได้เนี่ย Angel Figure Figure ในเวอร์ชันเลือดนะฮะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อโซนไอนะฮะเป็นคนก่อนหยุยมีหนวดหยุกหยุยอ๋อทิโมตี้อีกตัวหนึ่งนะฮะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีให้เก็บตัวหนึ่งนะครับ
โอเคครับผม
เอาเป็นทิโมตี้เข้าไปเก็บไม่ได้ฮะต้องกลายเป็นคนก่อน ปั๊บ ไปเข้าไปเก็บ ไฟท์ฮะ เก็บหน่อยไอนะฮะเป็นไอเวอร์ชันปกติใช่ไหมเป็นแบบปกติเลยมาห้อง เดฟกลายเป็นแบบนี้ขึ้นนะฮะ น่ารักดูทุกคน
ใครมาเกิดกับอะไร โอ้ยหนูต้องเข้าออกเกมเข้าใหม่อ่ะ
อาบน้ำ
น้ำแล้วเหรอ
อาบน้ำ
โอ้หนูถ่ายยูทูบ
อาบน้ำ
หนูต้องถ่ายยูทูบเลย
เออไปอาบน้ำไปพี่หาเสื้อ
หนูถ่ายยูทูบเลยอ่ะ
ไปอาบน้ำ
โอ้ยโคตรหนาวเลยอาบน้ำมา โอ้ย
เสร็จยังลูก
เสร็จแล้วหนาว
เช็ดตัวข้างนอกข้างในเสื้อผ้าก็อยู่ในนั้นไง
ทำไมต้องแอบ
นะเขาทำเครื่องเสีย เอ๊ะอย่าเพิ่ง ไม่เอากี้ดิค่ะเมื่อกี้ มันเขินเลย มา อาบน้ำ เมื่อกี้ไอ้ไหมนั่นน่ะมันบอกว่าคือเนี่ยเหมือนแม่เนี่ยผ้าเช็ดตัว ดูมันนะดูแม่ ไปแต่งตัว
เออมีลูกมันยิงแล้วว่าหมอมีลูกมันใจ
ปุ่น ดูดูแม่ดู เออ
โอ้ยดูห้องนี้เจ๊เจ๊ห้องเต็ม
เอาผ้าเช็ดตัวมา ดูดูมันดูมันดู เอาผ้าเช็ดตัวมานี่
เอาไม่ตรงนี้
มาคุยกับแม่
อยู่นี่ไง แม่อยู่ไปอยู่
ใส่เสื้อสิ
แม่อยู่เปอยู่
แม่หนูโป๊อยู่ คุณได้ลูกสาวครับ คุณได้ลูกสาวครับ บอกว่าที่แม่ได้ลูกสาวแล้วเนี่ย
โอเคหูมาแล้ว
ใส่กางเกงหรือยังกางเกงสีส้มนั่นน่ะ จะโชว์จูทำไมไป แม่ดูมันไม่อายอ่ะแม่มาโชว์จู
ไปใส่กางเกงเร็วลูก
ไหนกัน
เร็วๆ เนนเดี๋ยวจะให้นอนข้างนอกนอนกางเกงสีส้ม
เอาไหนอะ
นู่นไงข้างหลังเนี่ย
ไหนอะ
อยู่นี่ก่อนนะ
เนี่ย
บอกอะไรให้มัน
ไหน
พี่จะเก็บห้องแป๊บเดียว
ไหนอ๋อ
อุ้มแง
จะได้ไปนั่งกินดีๆสะอาดสะอาด
อุ้มแง อุ้มแง แม่ตอนเช้ามาก แม่ตอนเช้าเลย แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่ แม่อยู่ไหนอ่ะ หนูอยากดูอ่ะ
บอกว่าอยู่กับเพื่อน
มันโชว์จูอ่ะมันบดใจใส่มัน
เพื่อนไหน
ใส่กางเกงสักเตี่ย
ขอดูหน่อย แม่อยู่ที่ไหนอ่ะหนูอยากรู้อ่ะ แม่อยู่ที่ไหนอ่ะ
แม่ได้ยินมึงไหม แม่มาถามว่าแม่อยู่ที่ไหน
แม่ แม่แม่อยู่ไหนอ่ะ
ไปทาแป้งด้วยไป
ก็อยู่กรุงเทพไง
ไปทาแป้ง
เขาบอกว่ามากินข้าวเนี่ยเดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วลูกดูดิ
โอ้โหแม่แม่อยู่ไหนกันแน่เนี่ย
อยู่กรุงเทพ
โอ้โหนั่นแม่ไม่เหมาะหนูอ่ะ
ไว้เดี๋ยวแม่พาผมมาเที่ยวนะ
เย้
ไปใส่แป้งไปทาแป้งไป
โอเค
กระเทยหน่อยมันบอกว่าพี่เจนทำผ้าเช็ดตัวเหมือนที่แม่ทำให้หน่อย
ไม่ได้หนอกกระเทยอ่ะ
ก็ใคร
ไม่ได้ให้หนูว่าคำหมอโอเค
ฮะ
คำเหมือน
อะไร
ก็ได้แหละเจเจยังตัวเล็กอยู่แต่เจต้องทำอย่างนั้น
อะไร
แม่ดูลิงดู แม่ดูลิงมัน โอ้โอ้ลิง เออ
เลยเหรอ
แม่ดูลิง
โอ้ พี่สาวกับน้อง
สวัสดีค่ะโอ๊ย
กับน้อง
สวัสดีครับยัง
ต่อเลยพี่สาวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวฟาดหัวฟาด
โอ๊ย เอามันไปดู
ลงได้แล้ว
มันบนลงไงไอ้ลิงนี่เนี่ย โอ้
ฮัลโหล
เจ้า
อันนี้ก็ลูกก็
บ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ดีๆ แม่เอามัน
แม่
ใหญ่ใหญ่เกินไง
แค่นี้นะเด้อ
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
ลูกกินจะกินอะไรกัน
เออจะอีเด้อมันจะ
แล้วว่ามีกินยาไม่มีใครรู้ไปงั้นก็มาสั่งได้แต่กินแล้วเป็น
เจแม่มึงกินเซเว่นเส้นอ่ะ
แค่นี้นะลูก
เคเจเจแม่มึงกินไอติม
ไหน
นี่ไอติม
เอออยากกินนะ
แม่งไปแล้ว
ไปนอน โอเค ขอเจอแค่นี้ครับผม ใครกดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วยนะครับ EP ที่3ก็มา